สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง Sek Food ค่ะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆค่ะทำส้มลอยแก้วค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ หอมหวานเย็นชื่นใจกันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวน้ำเชื่อมกันก่อนนะคะ เราใช้น้ำเปล่าค่ะอยู่ที่ 500 ml ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะอยู่ที่ 150 กรัม ใบเตยค่ะ 2-3 ใบนะคะ เกลือป่นค่ะอยู่ที่เศษ1/4 ช้อนชา แล้วก็จะเคี่ยวน้ำเชื่อมของเรานะคะให้งวดค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวไว้นะคะ ก็งวดได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็ปิดไฟพักน้ำเชื่อมของเราให้เย็นสนิทค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำส้มค่ะ เป็นพันธุ์อะไรก็ได้นะคะ จะเป็นพันธุ์แมนดารินก็ได้ หรือว่าส้มเขียวหวานอย่างอื่นก็ได้นะคะ ตามชอบค่ะ เราก็จะทำการ ปอกเปลือกออกให้หมดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้มน้ำให้เดือดค่ะ จากนั้นเราก็นำส้มของเราค่ะ ลงไปต้มนะคะ ประมาณสัก 1-2 นาทีค่ะ อันนี้แอดนะคะ ก็จะต้มประมาณสัก 2 นาทีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลย แล้วก็นำส้มของเราค่ะ มาพักในน้ำเย็นค่ะ เราต้มเพราะว่าเราจะเวลาเราแกะเปลือกออกง่ายๆนะคะ พวกแกะพวกซางของส้มอะค่ะ จะแกะออกง่ายค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำส้มของเรานะคะ มาแกะเป็นทีละกลีบแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแกะซางของส้มของเราออกให้หมดค่ะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ค่อยๆแซะแบบนี้ค่ะ ค่อยๆลอกออกแบบนี้นะคะ แล้วก็แกะเม็ดออกด้วย มันจะทำให้เราแกะส้มออกง่ายแบบนี้นะคะ เราจะได้เนื้อส้มที่ตามต้องการค่ะ โอเค ก็ได้แบบนี้แล้วก็นำไปใส่ภาชนะของเราไว้นะคะ แล้วก็เอาใยออกด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ แกะช่วงกลางออกก่อนค่ะ จะได้แกะง่ายๆนิดนึง ค่ะเราก็นำส้มที่เราแกะนะคะ มาใส่ในภาชนะของเรานะคะ แล้วก็ตักน้ำเชื่อมที่เย็นสนิทแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการปิดฝา แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ทานได้ค่ะ อันนี้เราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ สัก 3-4 ชั่วโมงค่อยนำมาทานก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส้มลอยแก้วของแอดค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ